เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตกับการฝัน การวางแผน การจินตนาการถึงสิ่งที่ดีกว่า หรือสิ่งที่เราอยากหลีกหนี แต่บางครั้ง สิ่งที่เราลืม คือการยอมรับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจริง ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Positive Energy วันนี้ขอชวนทุกคนมานั่งนิ่ง ๆ ช้าๆ สบายๆ แล้วเปิดใจฟังกัน ในหัวข้อที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากๆ หัวข้อวันนี้คืออยู่กับความเป็นจริง ใช่ครับ แค่คำนี้ก็อาจทำให้ใจเราสะดุ้งเบาๆ เพราะหลายครั้ง ความจริงไม่ได้สวย ไม่ได้ปลอดภัยและไม่ได้ง่ายเลย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และในตอนนี้ เราจะค่อยๆ คลี่ออกมาดูด้วยกันว่า การอยู่กับความเป็นจริงคืออะไร และจะอยู่กับมันได้อย่างไร ความหมายของความเป็นจริง เวลาพูดว่าอยู่กับความเป็นจริง หลายคนอาจนึกถึงการเลิกเพ้อฝัน หรือยอมแพ้ แต่จริงๆ แล้ว ความเป็นจริงคือการที่เรายอมรับว่าตอนนี้มันเป็นยังไง โดยไม่พยายามเปลี่ยนมันทันที ความเป็นจริงไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามองเห็น แต่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่ปรุงแต่ง ความเป็นจริงอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเผชิญ เช่น ความเหงา ความกลัว ความล้มเหลว แต่ในเวลาเดียวกัน ความเป็นจริงก็คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนจริง ๆ เราจะไปต่อยังไงได้ ยกตัวอย่าง คนที่รู้ตัวว่ากำลังเศร้า ย่อมดูแลใจตัวเองได้ดีกว่าคนที่พยายามบอกตัวเองว่าฉันโอเค ทั้งที่ไม่โอเคเลย เช่น ถ้าเรารู้สึกท้อ ก็แค่ยอมรับว่าตอนนี้ฉันท้อนะ ไม่ต้องบอกตัวเองว่าสู้สิ ต้องเข้มแข็ง เพราะแค่เรารู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ปฏิเสธมัน ก็คือก้าวแรกของการเยียวยาแล้ว ความเป็นจริงอาจจะเป็นความเหงาที่เราไม่อยากยอมรับ ความล้มเหลวที่เราไม่กล้าบอกใคร หรือแม้แต่ความรู้สึกว่างเปล่าที่เราหาคำอธิบายไม่ได้เลย แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็คือความจริงของเรานั่นแหละ และยิ่งเรายอมรับได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะดูแลใจตัวเองได้เร็วขึ้นเท่านั้น ทำไมเราถึงไม่อยากอยู่กับความเป็นจริง ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิต หนึ่งในเหตุผลใหญ่ ๆ คือความจริงมันไม่สวย เราทุกคนล้วนอยากให้ชีวิตดูดี อยากให้ตัวเองเป็นคนเก่ง เป็นคนสำเร็จ และเมื่อความจริงมันตรงกันข้าม เราก็เลือกไม่มองมัน เราหลบไปอยู่ในโซเชียล อยู่กับซีรีส์ อยู่กับงาน อยู่กับฝัน อยู่กับความหวัง มันก็ไม่ผิดนะ มันคือกลไกเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราหนีความจริงนานเกินไป ชีวิตจะเริ่มเบลอ เบลอจนบางครั้ง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังรู้สึกอะไรจริง ๆ บางคนแกล้งทำเป็นโอเค จนลืมไปว่าจริง ๆ แล้วไม่โอเค บางคนแกล้งยิ้มเก่ง จนลืมว่าตัวเองก็อยากร้องไห้เหมือนกัน และในระยะยาว การไม่อยู่กับความเป็นจริง มันทำให้เราห่างจากตัวเองไปเรื่อยๆ เหมือนมีหมอกบางๆ ที่ค่อยๆ ปิดบังหัวใจเรา การเผชิญความจริงจึงต้องใช้ความกล้าหาญทางอารมณ์ ซึ่งไม่ใช่ความเข้มแข็งแบบฮีโร่ แต่คือความนิ่งพอที่จะบอกว่า มันเป็นแบบนี้เองแล้ว เราจะอยู่กับความเป็นจริงได้อย่างไร การอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่การทนหรือจำนน แต่มันคือการเห็นและยอมรับว่า ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหน โดยไม่ตัดสินตัวเอง เราลองมาแบ่งเป็นเทคนิคง่ายๆ 4 ข้อ ข้อ 1 หยุดแล้วสังเกต ลองหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ความรู้สึกนี้อยู่ตรงไหนในร่างกายฉัน พยายามหลบอะไรอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ แค่รู้ทัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงแล้ว ข้อ 2 เขียนสิ่งที่รู้สึกออกมา เขียนแบบไม่ต้องสวยไม่ต้องเรียง แค่เขียนว่าตอนนี้ฉันรู้สึก แล้วปล่อยให้มันไหลออกมา มันจะทำให้เราเห็นความคิดของตัวเองชัดขึ้น ข้อ 3 แยกความจริงออกจากความคิด ตัวอย่างเช่น ไม่มีใครรักฉันเลย เป็นความคิด แต่ความจริงอาจคือตอนนี้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อเราแยกได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือความเชื่อ เราจะเริ่มปล่อยความคิดลบได้ง่ายขึ้น ข้อ 4 เมตตากับตัวเองเสมอ อย่าดุ อย่ากดดันตัวเอง เมื่อเจอกับความจริงที่ไม่น่าพอใจ พูดกับตัวเองเหมือนเรากำลังปลอบเพื่อนที่กำลังเจ็บ แค่คำว่ามันไม่เป็นไรนะ หรือฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ก็มีพลังมากพอแล้ว และเราก็จะพบกับผลลัพธ์ของการอยู่กับความเป็นจริงแม้ การอยู่กับความเป็นจริงอาจไม่สวยหรู แต่มันให้ของขวัญล้ำค่ามากกว่านั้นคือ 1. เรานิ่งขึ้น ไม่ต้องหนี ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องเหนื่อยกับการใส่หน้ากากทุกวัน 2. เราเลือกได้ชัดขึ้น เมื่อเรายอมรับว่ากำลังยืนอยู่ตรงไหน เราก็รู้ว่าจะไปทางไหน 3. ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะเรากล้าบอกคนรอบข้างตรงๆว่าเรารู้สึกยังไง ไม่ต้องพูดเอาใจ ไม่ต้องเล่นบทบาท ความสัมพันธ์จะดีขึ้น เพราะเราสื่อสารจากความจริง ไม่ใช่ความกลัว 4. เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ความจริงทำให้เราเห็นว่าเราเป็นใคร มีแผลยังไง และต้องการอะไรจริงๆ เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องหลอกตัวเอง ผมขอเล่าเรื่องตัวอย่างเล็กๆนะครับ มีคนคนหนึ่งที่ผมรู้จัก เขาเคยพยายามเป็นคนเก่งที่สุดในทุกด้าน แต่ก็เหนื่อยมาก จนวันหนึ่งเขากล้าพูดออกมาว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันแค่อยากอยู่เฉยๆ วันนั้นเขาร้องไห้ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่เขายิ้มออกมาจากใจจริง เพราะเขาได้อยู่กับความเป็นจริงของตัวเองอย่างแท้จริง และสรุปสุดท้าย การอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นของขวัญให้กับชีวิตระยะยาว เหมือนเราเริ่มต้นจากจุดที่แท้จริง ไม่ใช่ภาพฝัน อย่ากลัวความรู้สึกไม่สบายใจในระหว่างทาง เพราะทุกครั้งที่เราเผชิญความจริง คือทุกครั้งที่เราเข้มแข็งขึ้น วันนี้เราได้พูดถึงหัวข้อที่อาจจะเรียบง่าย แต่เชื่อว่าถ้าเราทำได้จริง ชีวิตจะเปลี่ยนแบบลึกๆ การอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคง และบอกตัวเองว่า ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันเป็นในตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนจบครับ ถ้าคุณอยากแชร์ประสบการณ์หรืออยากพูดคุยอะไรเพิ่มเติม สามารถกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีวันที่อยู่กับความจริง อย่างอ่อนโยน